สื่อของอังกฤษ รายงาน อาร์เซน่อล สโมสรยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมแผนการดึงตัวโอลลี่ วัตกิ้นกองหน้าของแอสตันวิลล่าภายในซัมเมอร์นี้ การที่อาร์เซน่อลตั้งเป้าหมายที่จะคว้าตัวโอลลี่ วัตกิ้นจากแอสตันวิลล่าเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ สะท้อนให้เห็นถึงแผนการของมิเกล อาร์เตต้าที่จะพัฒนาทีมของเขาให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นสำหรับฤดูกาล 2024-2025 แม้ว่าทีม ปืนใหญ่ จะมีฟอร์มการยิงประตูที่ดีอยู่แล้ว แต่การมองหากองหน้ารายใหม่ ชี้ให้เห็นถึงความต้องการของอาร์เตต้าในการเพิ่มความหลากหลายและความคมในแนวรุกของทีม โอลลี่ วัตกิ้น ด้วยผลงานการทำประตู 13 ประตู และ 12 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพสูงในพรีเมียร์ลีก ความสามารถของเขาในการทำประตู และการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมนั้น จะเป็นการเสริมทัพที่ดีสำหรับอาร์เซน่อลที่กำลังมองหาการเพิ่มประสิทธิภาพในการจบสกอร์ การที่อาร์เซน่อลสนใจวัตกิ้นนั้นยังช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมในด้านการแข่งขันภายในลีก และการแข่งขันในยุโรป การมีกองหน้าที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก และมีสถิติการทำประตูที่น่าประทับใจอย่างวัตกิ้นนั้น จะช่วยให้อาร์เซน่อลมีตัวเลือกมากขึ้นในการจัดการกับกองหลังของคู่แข่ง ทั้งนี้การย้ายทีมของวัตกิ้นจะขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่อาร์เซน่อลยื่นไป และการตอบรับจากแอสตันวิลล่าซึ่งอาจต้องการรักษานักเตะคนสำคัญของพวกเขาไว้ การเจรจาและการตัดสินใจในช่วงซัมเมอร์นี้จึงเป็นสิ่งที่น่าจับตามองสำหรับแฟนบอลของทั้งสองสโมสร